เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วดูสิคะตื่นเต้นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel เอาละค่ะ และคลิปนี้นะคะซอฟก็จะมากับการรีวิว channel วาดวงใหญ่ไปไหนนะคะ สิ่งนี้ค่ะ เราจะมากับการรีวิวเจ้ากล่องนี้นะคะ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยก็คือเซ็ตทำบ้านให้เจ้าโคอาล่ามาร์ชนี้ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันค่ะว่าด้านในกล่องเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ลุยกันเลย เอาละค่ะมาถึงอันดับแรกนะคะ เราก็ต้องแกะก่อนเลยค่ะ 1 2 3จุดดู นี่ ด้านในกล่องหมดแล้วนะคะ ก็มีมา1ถาดค่ะ ในถาดนี้เนี่ยก็จะมีแผ่นเป็นฉากใช่ไหม <laughs> น่าจะเป็นฉากนะคะแล้วก็มีขนมต่างๆเต็มเลย ให้ดูขนมนะคะ ก็มีท็อปโป้มีกาน่าใช่ไหมคะเป็นช็อกโกแลตของ lotte หมดเลยค่ะ แล้วก็มีคันชี่ ซึ่งขนมทุกอันเนี่ยซอว่าเราคุ้นหน้าคุ้นตากันหมดเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญมีโคอาล่ามาร์ชมาด้วยนะคะ นี่ อ๋อ มีช็อกโกแลตบาร์2อันนะคะ มีครันชี่2อัน โอเค แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะ เราก็มีอันนี้คืออะไรล่ะ อันนี้น่าจะเป็นคู่มือสอนวิธีการทำเทเดนี่เลยค่ะ หมดห่วงนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลว่าเราเอาขนมมาแล้วเราจะทำได้ไหม เพราะว่านี่ค่ะมีแบบให้ดูด้วยเลยนะคะ เราก็สามารถดูแล้วก็ทำตามไปด้วยกันได้ง่าย ๆ เลยแล้วสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ดูอยู่นะคะซอฟว่าคืออย่างเซตนี้เนี่ยซอฟซื้อมาตอนซอฟไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ซอฟรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยขนมเหล่านี้เนี่ยเราสามารถหาซื้อเองในไทยได้เลย คือไม่จำเป็นต้องให้เขาแพ็คเป็นเซตมาให้ แต่ว่าเราสามารถเดินเข้าเซเว่นแม็กแวลูหรือตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยแล้วเราก็ซื้อมาตามนี้ค่ะ ก็จะมีตามนี้ แล้วเราก็มาเปิดคลิปนี้แล้วทำตามไปด้วยกันเลยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ และขั้นตอนแรกนะคะของเราเนี่ยก็จะมาเริ่มที่การแกะช็อกโกแลตก่อนเลยนี่ ระหว่างนี้ที่ซอฟทำช็อกโกแลตตรงนี้นะคะ ซอฟได้ทำการต้มกาน้ำร้อนรอแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ในการละลายช็อกโกแลตของเรา แกะตรงนี้อาจจะเด็บดึงออกมาเลยเดินนี่เลยค่ะ เป็นบาร์ช็อกโกแลตอันนี้นะคะ นี่ มาแล้วช็อกโกแลตน่ารักน่ารักนี่เลยค่ะ แผ่นที่2แกะออกมาตามกันมาติดๆนะคะ ประหนึ่งเหมือนพี่น้องฝาแฝดตามท้องแม่กันมาประมาณนั้น ชเด นี่มาแล้วค่ะ อย่าไปจับตรงๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวช็อกโกแลตละลายนะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตบาร์เนี่ยมีความ sensitive เดี๋ยวละลายแล้วบ้านโคอาลามาร์ชของเราอาจจะไม่มีหลังคา โอ้ยได้กลิ่นก็อยากจะกินเลยอ่ะไม่ต้องสร้างบ้านแล้วได้ไหมเย้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็แกะออกมาแล้วทั้ง2แผ่นนะคะ ต่อมาเราจะทำการตัดแบ่งส่วนนะคะ ซึ่งสำหรับขั้นตอนนี้เนี่ยซอฟแนะนำว่าถ้าเป็นน้องๆตัวเล็กๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่โตกว่าช่วยนะคะ เพราะว่าจะต้องใช้มีดและเป็นของมีคมเนาะโอเคค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะตัดแบ่ง2แท่งก็จะตัดแบ่งไม่เหมือนกันด้วยนะคะสำหรับแท่งแรกนะคะ เราจะทำการหั่นครึ่งนับจากการที่เขามี6ช่องค่ะ1 2 3 4 5 6เราก็หั่นตรงกลางเลยนะคะ ให้เป็นด้านละ3 3เป็นหลังคาบ้าน เราก็หั่นเลยค่ะ โคอาล่ามาหลังคาหักหลังคาหักอ่ะเอาอีกแท่งหนึ่งได้มาทำยังไงดี เดี๋ยวนะ คือไม่คิดว่าตัวเองจะทำหลังคาบ้านโคอาลามาร์ชหักไงเราลองอีกแผ่นหนึ่งก่อนไหมคะเราลองอีกแผ่นหนึ่งก่อนนะคะ เฮ้ยมีความฉลาดขึ้นแล้ว ตัดได้แล้วค่ะนี่ได้หลังคาบ้านแล้วนะคะซึ่งหลังคาบ้านเราก็วางพักเอาไว้ก่อนแต่ประเด็นคือไอ้ส่วนที่ไม่ใช่หลังคาบ้านเนี่ยสิคือจริงๆเราต้องตัดแบ่งเป็น2 2อะไรอย่างเงี้ยได้ปะเฮ้ยได้คือจริงๆเราจะต้องตัดแบ่งเป็นคู่เป็น2 2 2แต่เดี๋ยวเราจะตัดเอาส่วน2สวยๆออกมาก่อนแล้วกันเนาะ ได้มาค่ะอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะยังไม่ทิ้งนะคะ ค่อยๆหั่นอุ้ย ใจเย็นใจเย็น no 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 เฮ้ยมันหักแตงออกมา แตงออกมาอันนี้คือส่วนไหนหรอขอซอฟดูแป๊บนึงมันคือส่วนไหนอะอ๋อเรายังมีโอกาสแก้ตัวค่ะท่อนแรกอันนี้เนี่ยเขาใช้แค่ครึ่งเดียว2อันนี้ยังต้องเก็บไว้อยู่นะคะเราต้องเก็บชิ้นที่เป็น2อันด้วยเท่ากับว่าไอ้พวกเศษๆเนี่ยเราก็โกยมาเลยค่ะโกยมันเลยโกยเศษๆลงมาก่อนนะคะจะได้ไม่งงนะอันนี้เป็นเศษไหมอะ เป็นเศษไปแล้วกัน <laughs> โอเคค่ะเราต้องทำการตัดนะคะมันเป็น3ช่องใช่ไหมเราต้องตัดออกไปแถบหนึ่งนะคะเท่ากับว่าชิ้นที่เป็น2แถวอะคือหลังคาค่ะโอเคเราก็ต้องตัดหาหลังคาให้โคอาลามาร์ช ขอสวยๆนะเย้ได้แล้วได้แล้วนี่ได้หลังคาโคอาลามาร์ชแล้วค่ะได้หลังคาแล้วต่อมานะคะสำหรับชิ้นที่เป็น2อันแบบนี้เราจะทำการหั่นครึ่งเพราะว่าเขาจะเป็นหน้าต่างบ้านนี่เราได้หน้าต่างบ้านแล้วเย้ตัดช็อกโกแลตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาสรุปอีกครั้งง่ายๆนะคะเมื่อกี้นี้แอบชุลมุนแล้วก็ตกใจสรุปก็คือ3ช่องชิ้นนี้นะคะจะใช้สำหรับการเป็นฐานบ้านค่ะ2ชิ้นนี้ชิ้นละ2แถวเนี่ยจะใช้เป็นหลังคาบ้านแล้วก็ชิ้นเล็กๆชิ้นละช่องหนึ่งอันนี้นะคะจะใช้ทำเป็นหน้าต่างบ้านนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะก็ยังจะมีเศษช็อกโกแลตที่เหลือตรงนี้ยังไม่ทิ้งค่ะเดี๋ยวเราจะต้องใช้ทำอย่างอื่นต่อ แต่จะแอบกินนิดนึงก็ได้นะ <laughs> อร่อยมาก ขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะทำการละลายช็อกโกแลตของเราอย่างที่ซอฟบอกไปนะคะว่าซอฟไปแอบต้มกาน้ำร้อนไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเทลงไปค่ะก็ค่อยๆเติมน้ำร้อนลงไปนะคะระวังร้อนนะจริงๆอุ้ย ร้อนร้อนเอาประมาณนึงก่อนแล้วกันนะคะค่อยๆวางนะคะเพราะร้อน ได้แล้วล่ะได้แล้วล่ะตอนนี้เนี่ยช็อกโกแลตของเราอยู่ด้านในแล้วแล้วก็มีน้ำร้อนนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องทำการละลายค่ะ นี่ไงเริ่มละลายแล้ว นี่ตอนนี้นะคะหลังจากที่ซอฟเนี่ยคนมาสักพักหนึ่งเนี่ยเราสามารถละลายช็อกโกแลตได้แล้วเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะโอเคแล้วหลังจากที่เราละลายช็อกโกแลตของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถึงตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาช็อกโกแลตของเราไปวางพักไว้ก่อนค่ะขั้นตอนต่อมาเราก็จะขยับมาที่เวเฟอร์ของเราค่ะเดี๋ยวเราแกะออกมาทั้ง2อันเลย อันที่1อันที่2เอาละค่ะแล้วสำหรับตอนนี้เนี่ยเราจะต้องมีทำการวัดด้วยซึ่งในใบนี้เนี่ยเขามีแถบไม้บรรทัดมาให้ด้วยค่ะนี่เห็นไหม มีความสะดวกเก๋ๆนะคะโอเคเราก็จะทำการวัดเลยค่ะก็ได้เขาบอกสูงเขาจะสูง6เซนอุ้ย6เซนเป๊ะเลยจริงด้วยดูสิ6เซนค่ะแล้วเขาก็ให้วัดไป 2.5 เซน 2.5 เซนขออนุญาตนะคะแนะนำว่ากรึบไปเลยดีไหม1 2 3เฮ้ยหั่นได้เรียบร้อยค่ะอันนี้ 3.5 ใช่ไหมคะเราก็ต้องหั่นครึ่งอันนี้เขาก็จะให้หั่นครึ่งตรง 2.5 เซนเหมือนกัน 2.5 เซนวัดได้แล้วนะคะก็หั่นครึ่ง นี่ได้แล้วค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะเราต้องตัดฝานออกด้วยอย่างนี้ให้กลายเป็นมุมสามเหลี่ยมนะคะซึ่งกะยังไงล่ะเนี่ย <laughs> กะมุมสามเหลี่ยมกลัวสามเหลี่ยมไม่ตรงอ่ะกว้าง5เซนใช่ไหมกึ่งกลางก็น่าจะอยู่ที่ 2.5 เหมือนกัน 2.5 กับมุมตะแคงไปเลยแล้วกันนะคะ1 2 3อิชนี่เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็ตัด แฉลบกับมุมค่ะอิชนี่ได้หลังคาแล้วนี่ค่ะสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะใช่ปะสามเหลี่ยมหน้าจั่ว น่าจะใช่ นะคะซึ่งอันเล็กๆอันนี้เนี่ยเราสามารถเก็บไว้กินได้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเรายังเหลือเวเฟอร์อีก1ชิ้นมาชิ้นที่2เนี่ยเราจะตัดแบบแผ่นนี้ค่ะนี่เห็นในกระดาษไหมคะเป็นแผ่นนี้ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาวัดตัดมุมตรงนี้ออกความง่ายสำหรับซอฟก็คือไม่ต้องวัดแล้วล่ะเอาอันที่เคยตัดเนี่ยแหละมาโปะ <laughs> โปะไว้เลยนะคะแล้วเราก็กะประมาณกันมันจะได้ไม่เพี้ยนกันมากค่ะ ได้แล้วแล้วเราก็โปะค่ะอุ้ยเป็นวิธีที่ฉลาดจริงๆนะเนี่ย <laughs> ชมตัวเองก็ได้ด้วย <laughs> เย้ได้แล้วนะคะสำหรับชิ้นเล็กๆตรงนี้เนี่ยก็เราเก็บไว้เลยสรุปสิ่งที่เราต้องตัดนะคะก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้มีแผ่นที่เป็นผืนเดียวกันแบบนี้นะคะกับแผ่นที่แยกชิ้นสามเหลี่ยมเล็กๆกับสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มั่นใจในเรื่องของขนาดนะคะเดี๋ยวยังไงซอฟจะให้ดูค่ะซูมมาใกล้ๆเลยเผื่อเพื่อนๆจะได้ดูกันทางบ้านได้ด้วยนะคะนี่ขนาดของการตัดของแต่ละชิ้นนะคะเพื่อนๆสามารถกด pause ดูได้เลย ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาเตรียม <laughs> ท็อปโป้นะคะซึ่งเดี๋ยวเราแกะเลยแล้วกันมาจะได้เดมเจม อุ้ยมีเป็น2ห่อข้างในไม่แน่ใจว่าต้องใช้กี่ห่อนะคะเดี๋ยวยังไงเอามาก่อนห่อหนึ่งแล้วกันนะคะแกะเลยค่ะ เราต้องใช้ทั้งหมดกี่แท่งอะเดี๋ยวดูจากในแผ่นนี้นะคะก็เขาเขียนไว้ว่าใช้กี่แท่งอ่ะ1 2 3 4 5 6แท่งโอเคค่ะ1 2 3 4 5 6อู้เก่งคิดเลขเป็นด้วย นี่ได้มาแล้วทั้งหมด6แท่งตรงนี้นะคะเราก็ต้องทำการวัดขนาดค่ะ6เซนเหรอให้วัดให้ได้6เซนใช่ไหมอันนี้เส้นนี้กี่เซนอ่ะอุ้ยเส้นนี้มัน12กว่างั้นเหมาว่าหั่นครึ่งไปเลยแล้วกันนะคะโอเคก็เดี๋ยวเราหั่นครึ่งเลยค่ะ1 2 3อิช เรียบร้อยเราก็จะได้แบบนี้นะคะแบ่งเป็น6อัน2ก้อนค่ะนี่6อัน2กลุ่มแบบนี้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เรายังมีส่วนที่ต้องตัดท็อปโป้ต่อมาเรามาต่อกันเลยค่ะสำหรับการตัดตอนนี้นะคะซอฟเดาว่าเราน่าจะใช้ท็อปโป้อีกประมาณสัก2เส้นค่ะก็เดี๋ยวเราหยิบมาก่อนละกัน2เส้นถ้าไม่พอยังไงค่อยหยิบเพิ่มละกันเนาะโอเคมาเรามาดูกันที่ท็อปโป้ค่ะเรามาดูขนาดเนาะเรามาดูขนาดเขาเขียนไว้ว่า5เซนขออนุญาตที่ต้องกลับด้านนิดนึงเพราะซอฟก็ต้องอ่านนะเขาบอกว่าให้หั่นท่อนแรก5เซนค่ะ5เซน เฮ้ยสวยอันนี้สวยแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆให้อันสุดท้ายสัก3เซนใช่ไหมคะงั้นหั่น3เซนก่อนแล้วกันเนาะ อีกอันนึงตรงกลางต้องแบบอยู่ระหว่าง2อันนะคะอยู่ระหว่าง2อันก็น่าจะ4เซนไหม นี่ได้แล้วนี่เลย วางเรียงกันแบบนี้เหมือนในรูปเลยค่ะเห็นไหมเห็นไหม นี่ต่อมาค่ะเส้นนี้ให้เป็น2เซนกับ3เซนก็คือตัด5เซนมา2อันก่อนแล้วกันนะคะจะได้ไม่งง อันที่1อันที่2โอ้โหมีการตีลังกาเราก็แบ่งเป็น2เซนกับ3เซนทั้ง2อันนะคะเราก็วัด2เซนกับ3เซนเลยมา นี่3เซนได้แล้ว ได้แล้วนี่เราก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ2เซน2ชิ้นกับ3เซน2ชิ้นเหมือนในรูปเลย และสำหรับขนาดในการตัดท็อปโป้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจเนี่ยเดี๋ยวซอฟจะให้ดูอีกครั้งใกล้ๆเอาไว้กด pause ดูได้เลยนะคะนี่เลยขนาดของการตัดท็อปโป้ค่ะเพื่อนๆสามารถกด pause ดูได้เลยนะคะ เย้และขั้นตอนของความสนุกก็มาถึงค่ะเพราะเราจะมาทำการประกอบบ้านให้โคอาล่าแล้วเราก็มาเริ่มด้วยชิ้นแรกเลยค่ะนั่นคือประกอบผนังบ้าน ก่อนผนังบ้านเราขึ้นโครงบ้านก่อนนะคะเหมือนลงเสาเข็มอะไรอย่างเงี้ยนะจากในกระดาษที่เขาบอกเนี่ยเขาจะให้เราวาง2อันนี้อย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ตักช็อกโกแลตของเรามานะคะแล้วก็ทำการโปะ ตรงเนี้ย หยุมหนึ่งค่ะ หยุมแบบนี้ช็อกโกแลตตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนเป็นกาวสมานฉันท์ทุกส่วนในบ้านนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหกหน่อยนึงไม่เป็นไรนี่ค่ะแล้วเราก็วางค่ะเสร็จแล้วปุ๊บความกว้างในการวางเนี่ยเราจะเอาหลังคามาประกบโปะลงไปนะคะซึ่งขออนุญาตเชงเง้อหน้าดูด้วยคนนะคะ เฮ้ยไม่ต้องหาวมาอีกนิดนึง นี่ ได้แล้วเฮ้ยน่ารัก ระวังคานเสาบ้านได้แล้วเย้แล้วเราก็วางเอาไว้ก่อนและขั้นตอนต่อมาซอฟก็จะมีอุปกรณ์เสริมค่ะนั่นก็คือเย้อันนี้นะคะเป็นกระดาษไขค่ะเดี๋ยวให้ดึงออกมาก่อนสักประมาณหนึ่งนะคะ กระดาษไข นะคะอันนี้เป็นกระดาษไขสำหรับทำอาหารนะคะโอเคเราก็วางเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็เอาช็อกโกแลตของเราเนี่ยมาทาก็กะประมาณว่าความกว้างน่าจะวางท็อปโป้ได้6ชิ้นนะคะโอเคค่ะประมาณนี้ก่อนละกันนะคะถ้าไม่พอค่อยเติมค่ะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็หยิบท็อปโป้นะคะที่เราวัดเอาไว้ที่ว่าด้านละ6แถวอ่ะเอามาเรียงกันเลยค่ะ6อันนะคะเรียงลงไปเลย เย้ ชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3อุ๊ยเหมือนเป็นแบบผนังไม้เลยอะกำแพงไม้อะแล้วก็ชิ้นที่6เย้ ได้แล้วเราก็จะได้ผนังนะคะแล้วทำแบบนี้เนี่ย2ครั้งเลยนี่แล้วพอเราประกอบผนัง2ชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะต่อมาเราก็จะมาประกอบหน้าต่างของเรานะคะ2ชิ้นเล็กๆอันนี้ที่เราทำตั้งแต่ต้นคลิปมาเลยเรามาประกอบหน้าต่างค่ะเราก็ทำการแปะนะคะใช้ช็อกโกแลตของเรานะคะโปะลงไปนิดนึงแบบนี้ เฮ้ย ให้ติดนะคะเสร็จแล้วเราก็ ประกอบโปะลงไปอุ้ย หน้าต่างเบี้ยวหน้าต่างเบี้ยวแต่ไม่เป็นไรค่ะชิ้นที่2แล้วเราก็แปะ ลงไป แบบนี้จ้าดา นี่แล้วพอเราประกอบนะคะหน้าต่างแล้วก็ผนังของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถึงจังหวะนี้นะคะซอฟแนะนำให้เอาเขาทั้งสองผนังเนี่ยเอาไปเข้าตู้เย็นค่ะเพื่อให้ช็อกโกแลตเซ็ตตัวและทำให้เขายึดตัวติดกันได้นั่นเองโอเคแล้วระหว่างที่เรานะคะเอาผนังของเราไปแช่ตู้เย็นตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการประกอบปล่องไฟค่ะซึ่งเรามาดูเลยค่ะปล่องไฟนะคะชิ้นส่วนที่เราจะใช้ก็คือนี่ให้ดูใกล้ๆค่ะนี่อันนี้นะคะชิ้นส่วนที่เราเห็น2ชิ้นนี้ก็คือด้านบน2ชิ้นชิ้นละ2เซนค่ะแล้วก็ด้านล่างนะคะ2ชิ้นเหมือนกันแล้วก็ชิ้นละ3เซนซึ่งจะประกอบยังไงเรามาดูเลยอันดับแรกนะคะเราก็ทำการเอาช็อกโกแลตของเรานะคะมาทาบนชิ้น2เซนเล็กๆก็พอค่ะจุ๋มจุ๋ยอะแค่แตะๆเย้ยประมาณอย่างนี้นะคะทั้ง2ชิ้นเลยค่ะ ได้มาทั้ง2ชิ้นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะทำการประกอบลงบนชิ้นเล็กๆอันนี้ ค่อยๆวางค่ะ วางแบบจับคู่2กับ3อย่างนี้เลยค่ะ โอเค นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะทำแบบนี้ทั้ง2ชิ้นเลยมือแอบสั่นนะคะเพราะชิ้นแอบเล็กเป็นงานที่ต้องใช้สมาธิประมาณหนึ่งนี่ก็จะได้แบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็จะเอา2แท่งนี้เนี่ยมาต่อกันค่ะซึ่งเราก็ต้องทำการแตะช็อกโกแลตอีกนิดนึงเช่นกันนี่เลยค่ะแล้วเราก็ทำการประกอบบนร่างแบบนี้ปล่องไฟเลอะช็อกโกแลตด้วยเย้เสร็จเรียบร้อยแล้วปล่องไฟนะคะตรงจังหวะนี้เนี่ยเราเองก็ต้องแช่ตู้เย็นได้ก็จะดีเช่นกันค่ะเพราะเราต้องให้ช็อกโกแลตข้างในเนี่ยเซตตัวและให้เขากลายเป็นทรงแบบนี้นั่นเองค่ะไปงั้นเราแอบเอาเข้าตู้เย็นดีกว่านะคะ <laughs> เย้แล้วตอนนี้นะคะหลังจากที่ซอฟเข้าตู้เย็นไปแล้วสักครู่ใหญ่ๆเลยเรามาดูผลงานของเรากันนี่เลยค่ะคือสิ่งที่ซอฟไปแช่ตู้เย็นมานะคะมีทั้งหมด3อย่างเราจะสามารถเกะออกมาได้อย่างนี้ นี่เลยเขาก็จะติดกันแล้วแบบนี้ค่ะนี่คือปล่องไฟนะคะและนี่ก็คือผนัง ไหนลองดูซิชื่นชมผลงานค่ะเชิญ เย้ เราจะได้ผนังมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลย แบบนี้นะคะ เราก็แกะออกมาทั้งสองแผ่นเลยค่ะ ได้แล้วดีใจค่ะ ตื่นเต้นต่อมาค่ะ เราได้ผนังเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ถึงขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็มาประกอบบ้านรัวๆเลยค่ะ เราก็หยิบอุปกรณ์ทุกอย่างของเรามาเลยค่ะ ทุกชิ้นส่วนนะคะ มีหลังคาอะไรเอาออกมาให้หมดค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นฐานหน้าบ้านเราก็เอาฐานหน้าบ้านของเราหันไปตรงนู้นเลย ตรงไหนก็ได้ที่ชอบนะคะ วางไว้แบบนี้ ต่อมานะคะ เราก็จะเอาหน้าบ้านของเราอันนี้เนี่ยมาทาช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งเราต้องกะขนาดก่อน มันต้องขนาดประมาณไหนหรือ เราต้องกะขนาดข้างหลังด้วยนะคะ ประเด็นให้ดูค่ะ ข้างหลังต้องอยู่ประมาณตรงนี้ ซอฟควรจะทาช็อกโกแลตไว้ตรงพื้นรอบๆนะคะ โปะอยู่แถวๆนี้เนาะ ช็อกโกแลตเกินได้ไม่เป็นไรหรอกซอฟว่ายังไงเราก็ทำเองเราภูมิใจไว้ก่อน นี่เลยค่ะ ทาตามขอบ เกินเข้าไปข้างในก็ได้นะคะ ที่จริงเพราะยังไงแล้วก็คงไม่เห็นแหละ ได้อยู่ได้อยู่ชือดื้อชือดื้อ นี่ซอฟก็กะเอาล้วนๆเลยนะ <laughs> ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ประมาณนี้ค่ะ และขั้นตอนในการประกอบนะคะ เราก็จะเอาหน้าบ้านวางไว้ก่อน เอ้ย หลังบ้านวางไว้อย่างนี้ค่ะโอเคค่ะ สำหรับบ้านตรงนี้นะคะ เราต้องปะขอบตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าเราจะต้องเอาผนังมาแปะนะคะ นี่ ทั้งสองฝั่งเลยให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นการทำบ้านโคอาลามาร์ชครั้งแรกนะเนี่ย จังหวะนี้นะคะ เราจะต้องกะขนาดตรงนี้ให้ดีค่ะ ผนังนะคะ ผนังกะขนาดผนังให้ดี นี่เลย แล้วก็โปะลงไป อึด แบบนี้ จริงๆเนี่ยเราจะต้องแปะกับฝั่งนี้ด้วยนะคะ ทาตรงผนังตรงนี้ด้วย นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาช็อกโกแลตของเรานะคะ มาให้ผนังตรงนี้นะคะ มาชิดกับกำแพงของเราด้านใน เราก็จัดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งฝั่งค่ะ มาทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลย เหมือนโบกปูนอะไรอย่างนี้เลยเนาะ เฮ้ย โบกปูนให้บ้านโคอาลามาร์ชผนังอันนี้มันแอบเริ่มละลายแล้วอะเย้ยเย้ยอย่าเพิ่งละลายเนาะ อันล่างไปแปะก่อนค่ะ เย้ย เริ่มไม่อยู่แล้วค่ะ แปะทีละแผ่นเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะ อึดชึด นี่ เย้ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ผนังบ้านทั้งสองฝั่งให้ดูค่ะ หมุนให้ดู น่ารักไหมนี่ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาทำที่หลังคาค่ะ หลังคาเนี่ยก็จะเป็น2อันนี้ที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกประมาณนี้ อุ้ยเริ่มเห็นความเป็นจริงค่ะ เริ่มเห็นความเป็นไปได้นะคะ จังหวะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาช็อกโกแลตของเรามาทาตามขอบตรงนี้เลย ขอบข้างบนทั้งหมดนะคะ เอาละค่ะ ซอฟทำการโบกปูนอีกแล้วค่ะ เย้ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะซอฟก็ทำการโบกปูนไปเรียบร้อยนะคะสำหรับบ้านโคอาลามาร์ชโอเคพอเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บตอนนี้เนี่ยเราก็เอาหลังคามาประกบกันได้เลยนะคะซึ่งในการประกบเนี่ยซอฟว่าซอฟใช้อีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะฝั่งที่เรียบๆนะคะในการประกบกันเนี่ยเราต้องทาฝั่งหนึ่งสันตรงนี้เนี่ยให้เขาสามารถประกบกันได้แบบนี้นะคะนี่งั้นซอฟทาก่อนนะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ <laughs> โคอาลามาร์ชน่าจะสามารถอยู่ได้อย่างสงบสุขค่ะเราก็ทำการประกบลงไปพร้อมกับแปะตรงนี้เลยนะคะเอา1 2 3อึดจึด ได้ไหมได้ไหม ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเย้ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วดูสิคะดูสิคะตื่นเต้นค่ะเป็นครั้งแรกค่ะแต่นี่บ้านยังไม่เสร็จค่ะเพราะเรายังมีปล่องไฟอันน้อยๆอีกมาเรามาทำปล่องไฟต่อเลยปล่องไฟของเราค่ะเราก็จะทำการทาช็อกโกแลตละเลงตรงนี้และที่ทั่วๆเลยนะคะทาเยิ้มๆไปเลยไม่เป็นไร เอาแล้วนะ1 2 3ปล่องไฟ เย้ได้แล้ว เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับผลงานปรบมือสิคะโอ้โหภูมิใจเราทำได้แต่ยังไม่เสร็จค่ะและบ้านของเราจะไม่สามารถเสร็จสิ้นได้อย่างสมบูรณ์ค่ะถ้าเรายังไม่พาโคอาล่ามาร์ชเข้ามาอยู่ค่ะนี่เลยค่ะเราต้องพาผู้พักเข้าอาศัยมาก่อนเนอะใช่ไหมไม่อย่างนั้นความภาคภูมิใจเราจะสูญเปล่าค่ะเกะสิคะนี่ตื่นเต้นมากมือนี่ระรวนเลยนะคะหุยโคอาล่ามาร์ชของเรามีผู้เข้าพักอาศัยหลายแบบเลยนะคะเฮ้ยเอาตัวนี้เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้นี่มีไอเดียปิ๊งปิ๊งบนหัวด้วยค่ะแสดงว่าบ้านหลังนี้เนี่ยถ้าอยู่แล้วจะมีความคิดสร้างสรรค์และฉลาด <laughs> ซอฟว่าแล้วเพื่อความคงทนนะคะซอฟควรแปะช็อกโกแลตไว้ที่หลังโคอาล่ามาร์ชหน่อยนึง จะได้ไม่หล่นนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเย้ขออวดนิดนึงนะคะนี่จะได้ และนี่นะคะก็คือบ้านน้อยแสนรักของโคอาล่ามาร์ชด้วยนะคะนี่ค่ะอยากให้ดูรอบๆเป็นผลงานเราเองค่ะมีความน่ารักเฮ้ยภูมิใจสุดๆเลยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านที่ปูนมันทะลุออกมาขนาดนี้แต่ก็ภูมิใจค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับวิธีการสร้างบ้านให้ กับโคอาลามาร์ชของซอฟในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ลองสร้างบ้านให้โคอาลามาร์ชแบบนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันหน่อยนะคะ และที่สำคัญสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่และยังไม่ได้กดติดตาม subscribe YouTube ช่องนี้ก็กดได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากซอฟก่อนใครเลยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าซอฟจะเอาอะไรมารีวิวอีก อย่าลืมติดตามชมวันอังคารทุ่มครึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ซอฟและบ้านโคอาลามาร์ชขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย